3-4 ปีที่แล้วเนี่ยเกิดปลวกขึ้น จะเห็นว่ารอยด่างๆนะคะเกิดจากปลวก เราก็ได้รับ
อ๋อ
ความเห็นจากนักก็ไปเที่ยวถามตั้งหลายที่ว่าเราจะอนุรักษ์ภาพได้ยังไง ก็ไปเจอศิลปินแนะนำมาว่าอาจารย์ขวัญจิตเลิศสิริอยู่ที่อยุธยาอาจารย์เป็นนายช่างของกรมศิลปากรเกษียณแล้วตอนนี้ก็เลยมารับงานซ่อม ศิลปะวัตถุโดยเฉพาะภาพวาด ก็เลยส่งภาพ3ภาพไปให้อาจารย์ซ่อม อาจารย์ใช้เวลาซ่อมอยู่6 เดือน ครึ่งปี แล้วก็เรื่องราวของการซ่อมนะคะปรากฏขั้นตอนการซ่อมภาพนี่แบบมี detail เยอะมากเลย แล้วเขาจะไม่มีการ paint สีใหม่ๆทับลงไปเลยนอกจากตรงที่ขาดเพราะว่ามันติดกระจกนะคะเขาก็ถึงจะไปแต้มเฉพาะตรงที่ขาดหน่อยเดียวเพราะอาจารย์บอกว่ารูปภาพโบราณที่ส่งมาซ่อมเนี่ยส่วนมากมันทับกันมาหลาย layer แล้วมันยุ่งมากในการ remove ออกแต่ละขั้นตอนอันนี้ถ้าสแกนดูก็จะเห็นขั้นตอนการซ่อมซึ่งอาจารย์ได้ลงไว้เป็นวิทยาทานนะคะ ตอนที่ส่งรูปคุณทวดไปซ่อมก็ถามอาจารย์ว่าอาจารย์แกะกรอบออกมาแล้วอ่ะแก้วอยากรู้ว่ามีเขียนอะไรไหมเพราะตอนยกลงมามันไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นกรอบใหม่กรอบเดิมเราก็ยังเก็บอยู่แต่เราจะใส่รูปอื่นเปลี่ยนเป็นกรอบซึ่งใหญ่ขึ้นหน่อยนึงซึ่งจะเห็นภาษาจีนซึ่งเขียนเอาไว้ตรงหัวมุมทางขวาเขียนว่าแต่เตียกเซงอยู่หลังศาลเจ้ามาเกงเอา ศาลเจ้ามาเกงเอาเนี่ยอยู่เจริญกรุงซอย12ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังอยู่คิดว่าจะไปดูแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดูแล้วก็ถามคนในบางลี่ถามละแวกนี้ว่ามีใครมีวาดเหมือนผมไหมก็ไม่มีใครมี และอาจารย์ขวัญจิตบอกว่าไม่เคยวาดไม่เคยซ่อมภาพศิลปินจีน หายากมากอาจารย์บอกว่าคนสมัยก่อนเขาก็ไม่มีรูปภาพกันแล้วเขาก็กลัวถ่ายรูปก็ไม่มียิ่งรูปวาดนี่ก็ยิ่งหาศิลปินที่จะมาวาดเนี่ยก็ยากอาจารย์ว่าคุณทวดนี่เป็นคนหัวก้าวหน้ามากซึ่งกล้าวาดรูปแล้วก็มีรูปอยู่ แล้วก็ตอนที่คุณทวดมาเมืองไทยและตั้งตัวได้แล้วเนี่ยก็ให้คนไปรับย่าทวดจีนมาอยู่เมืองไทยด้วยนะคะ แล้วก็ย่าทวดสุนเนี่ยก็เป็นต้นกำเนิดของพวกเรานะคะ แต่รูปคุณทวดจีน กงเนี่ยคงวาดมาก่อนนานพอตอนหลังถึงมาวาดสองรูปข้าง และก็คิดว่าวาดเมื่อย่าทวดจีนเนี่ยเสียชีวิตเพราะภาพนี้วาดจากศพ นะคะจับศพขึ้นมานั่งแล้วก็วาดเพราะฉะนั้นตอนส่งไปซ่อมอาจารย์ขวัญจิตก็บอกว่า ศิลปินที่ซ่อมรูปนี้ก็บ่นว่าแววตานี่มันแปลกมาก ก็เพราะจริงๆก็วาดจากตาที่มันหลับอยู่แล้วก็ วาดขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นภาพสองมิติ อันนึงวาดบนผ้าใบเป็นสีชอล์กอีกอันนึงเป็นสีฝุ่นวาดบนกระดาษคือศิลปินคนละคนกันเทคนิคการวาดก็ต่างกันนะคะถ้าท่านไหนเป็นศิลปินก็แล้วก็มีศิลปินมาดูแล้วก็บอกว่า เป็นสองมิติกับสามมิติจริงๆอย่างที่คิดเพราะว่าภาพผงจะลอยตัวออกมามากกว่านะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นของคุณย่านวลนะคะ ที่คุณย่าจะใช้เสมอ ก็ อยากให้ดูรูป สีเขียวๆที่อยู่บนหิ้งเห็นไหมคะ อันนั้นเป็นรูปของหลวงพ่อโหน่ง ที่วัดคลองประดันนะคะสมัยที่ท่านหนุ่มนี่ก็เป็นรูปที่หายากมากเลย แต่ก่อนที่จะเป็นรูปหลวงพ่อโหน่งเนี่ยรูปรัชกาลที่5ซึ่งเป็น รูปพระราชทานอีกชิ้นหนึ่ง ตอนที่ ซ่อมรูปต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยก็มาถึงรูปรัชกาลที่5ซึ่งอยู่บนหิ้งตรงนั้นมาตลอดและกรอบรูปก็เก่าแล้วก็เป็นรอยคราบน้ำ ก็ถ่ายรูปส่งไปให้อาจารย์ดูบอกว่าอาจารย์คะมันเป็นรูปที่มีอยู่ทุกบ้านใช่ไหม เอาไปซ่อมดีไหมอาจารย์เห็นอาจารย์บอกไม่ใช่ครับมันคือภาพพิมพ์หิน อาจารย์บอกว่าสมัยก่อนโน้นน่ะ การพิมพ์มันก็ไม่แพร่หลายมันไม่มีใครและผิดกฎมณเฑียรบาลในการพิมพ์รูปเจ้านายมาขายหรือมาแจกเพราะฉะนั้นคนที่มีก็คือเป็นของพระราชทาน และพระราชทานในพิธีรัชมังคลาภิเษกซึ่งท่านครองราชย์ยาวนานกว่ามหากษัตริย์ทั้งปวงนะคะคือหลังจากเสด็จประพาสต้นหลายปีนะคะ ก็เลยต้องเอามาจัดไว้ใน section ของพระราชทานด้วยเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญบอกว่านี่คือของพระราชทาน ก็เลยเอารูปหลวงพ่อโหน่งไปตั้งไว้ตรงนั้นแทนนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอจบการบรรยายเท่านี้